เชี่ยกูนอนแสบตาทั้งคืนเลยว่ะ
โทษว่ะโทษว่ะโทษมึงโทษ พวกกูเป็นคนช่วยมึงออกมานะเว้ย ถ้าไม่ใช่เพราะมือกีตาร์คนนั้นนะ ที่ทำให้ไอ้กรีนเผลอ มึงโดนไอ้กรีนลากกลับบ้านไปแล้ว
กูว่าแผนควงหญิงไปหลอกไม่ work แล้ววะ กรีนแม่งไม่กลัวแพ้ผู้หญิง แม่งบอกว่ามันจะยอมเปลี่ยนใจให้กูชอบมันให้ได้อะ
งั้นมึงก็หันมาคบผู้ชายเลยดิวะ
มึงจะบ้าเหรอ
ไม่ใช่
พวกกูหมายถึงว่าให้หาผู้ชายมาแกล้งเป็นแฟนมึง
ไอ้กรีนมันจะได้ยอมแพ้สักที
แล้วกูว่านะนาทีเนี้ย
ไม่มีใครเหมาะเท่าผู้ชายคนนี้แล้วเว้ย
วันนี้ผมมาเล่นแทนให้รุ่นพี่เฉยๆ ขออนุญาตไม่แนะนำตัวนะครับ
ตอนเนี้ย มันเป็น talk of the town ในโลกโซเชียลด้วยนะเว้ย
มีคนส่งข้อความไปหามันเป็นพันๆข้อความ
กูว่าคนแบบนี้แหละ ที่จะต้องทำให้กรีนยอมแพ้
แต่เราจะไปขอให้มันช่วยไงวะ ชื่อก็ไม่รู้ คณะก็ไม่รู้
มีใคร โอม เทพแห่งโลกโซเชียล เรื่องแค่เนี้ยกูหาให้มึงได้อยู่แล้วเว้ย แต่อยู่ที่มึงอ่ะ มึงจะเอาปะล่ะ
ขนาดนี้กูคงเลือกได้อะ
จากข้อมูลที่เรามีตอนนี้นะเว้ย เป้าหมายของเราเป็นคนเก็บตัว ไม่เล่นไลน์ ไม่เล่นเฟซ ไม่เล่นไอจี
เฮ้ยไลน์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 นะไอจี
ไม่ทันนะ
นี่กูก็อยู่ในเพจคิวบอยมาหลายชั่วโมงแล้วนะเว้ย แต่ก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรน่าสนใจเลย
เดี๋ยวนี้ใครเขาเข้าเพจคิวบอยกันมันต้องนี่เว้ยเคี้ยวบอย
เคี้ยว
เออนั่นแหละ
นี่ไงพูดปุ๊บเจอปั๊บเลยเป็นไง
สารวัตรเด็กรัฐศาสตร์ ไอ อาร์ คนอะไรวะชื่อโคตรแปลกเลยอะ
เฮ้ยรู้คณะมันแล้วไปเลยปะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  มึงยังไม่ทันรู้จักนิสัยใจคอมันเลยแล้วมึงจะไปคุยกับมันถูกได้ยังไง
เออว่ะ
เฮ้ย มีคนปล่อยคลิปตอนที่ไปเจอไอ้สารวัตรมาเว้ย
สารวัตรพี่ซื้อขนมมาฝากจ้า
ผมไม่ชอบกินขนมหวานนะครับ
เอ้าแล้วน้องชอบกินอะไรเหรอจ๊ะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบอะไรเลยเหรอ หรือว่า
ไม่ชอบให้ใครซื้ออะไรมาให้กิน
อุ้ย
แต่ไม่เป็นไรครับ ผมกินเอง
นี่มันของสารวัตรแบ่งสารวัตร
เชี่ย แม่งหล่อมาจากไหนวะ ขนาดกูหล่อกว่าแม่งกูยังไม่กล้าทำเลย
พูดเฮ้ยไหนเพื่อนไหนดูดิไหนไหนดูหน่อยดิไหนความหล่อของมึงทำไมกูไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
นี่ไง